ขอขอโอกาสพระอาจารย์ ตอนที่อาจารย์ตัดสินใจที่จะบวชเนี่ย พ่อแม่หรือคนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมข้าง มีความรู้สึกยังไงกับอาจารย์ถึงถามถามไงกับอาจารย์ว่า
ครับ
เหตุใดถึงจะมาบวชอะไรเงี้ย
ครับ ก็ เบื้องต้นต้องต้อง ต้องพูดว่าความการตัดสินใจที่จะบวช ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น ในวันเดียวหรือว่าเร็วๆก็พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนเขาเห็นนิสัยผมเปลี่ยน หลังจากบวชครั้งแรกหลังจากบวชเณร แม้แต่เข้ามหาวิทยาลัยแม้แต่เที่ยวแม้แต่ใช้ชีวิต จะเรียกว่าธรรมดาธรรมดาแต่ไม่เหมือนเดิมแล้ว ก็จะเป็นจะเรียกว่ามองตัวเองว่าเป็นเด็กวัดแล้วนะว่างๆจะไปปฏิบัติธรรม ธรรมะเมืองไทยบางครั้งก็จะแยกออกจากครอบครัวก็จะไป อุบลจะไปวัดป่านานาชาติแทนที่จะไป เที่ยวทะเลหรือเที่ยวที่ไหนก็เลยเขาค่อนข้างจะ อืมได้ ได้ทราบแล้วว่าเราสนใจในทางนี้เยอะพอสมควร แม้แต่ผมเองก็มันไม่ใช่ว่าวันเดียวแล้วตัดสินใจ แต่ถึงเวลาที่ได้แจ้งว่าจะจะบวชจริงๆโดยส่วนมากคนจะ ญาติพี่น้องเพื่อน จะ ไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วยแต่ว่าเขามีความรู้สึก น่าเสียดาย เพราะว่าโดยส่วนมากจะมองในแง่จะมองในแง่ ในแง่ลบมากกว่าก็คือแทนที่จะมีผมอยู่กับเขา โดยความอบอุ่นโดยความรัก ผมจะเดี๋ยวนี้จะจะอยู่ที่อื่นแล้วจะอยู่ในวัดจะเป็นพระจะมีกฎระเบียบ แม้แต่แม่มามากอดลูกไม่ได้แล้วพี่สาวจะรู้ว่าผมจะไปเที่ยวด้วยกันไม่ได้แล้วอ่า แล้วเขาไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไป เพื่อนที่อังกฤษเพื่อนที่ยุโรปเขามีความรู้สึกว่าดีก็อยากให้ผมทำตามใจสิ่งที่ ผม ฝันไว้ว่านานแล้วเขาเองก็แต่มีความรู้สึกเสียดายเหมือนกันต่อไปถึงเวลาปีใหม่หรือว่าเจอกัน ผมจะไม่อยู่ ก็มันก็คิดถึงกัน แต่ทุกคนก็อยากให้ผมหา หนทางของตนเอง แล้วคิดว่าส่วน ผู้ที่เป็นส่วนคุณพ่อคงจะเสียดายมากกว่าคนอื่นจนถึงทุกวันนี้ยังเสียดายเพราะว่า คิดว่ามันเป็นสัญชาตญาณเหมือนกัน ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่โดยส่วนมากที่ดูแล้วแม่มีนิสัยต้องการให้ลูกปลอดภัย คือแรกๆแม่ของนักบวชก็จะเป็นห่วงเรื่องอาหารเรื่องสุขภาพ แล้วลูกอยู่ยังไงเหนื่อยไหมลำบากไหมอะไรจะเป็นห่วงเหมือนแม่เป็นห่วงลูก แต่พ่อต้องการให้ลูกเก่งทางโลกแข็งแรงหรือว่าถ้าเป็นถ้ามีเรื่องทำงาน สืบสืบทอดมรดกหรือว่าช่วยงานต่อ แล้วจนถึงแต่งงานแล้วก็มีลูกมีหลาน ก็โดยส่วนมากเนี่ยคือวิธีคิดโบราณซึ่ง คนทุกวันนี้ยังคิดแบบนี้ ก็เลยจนถึงทุกวันนี้โยมพ่อก็ยังไม่ ยังไม่เห็นด้วย ยังไม่พอใจเท่าไหร่แต่ยังไงก็ต้องยอม เพราะผมเองจริงๆเกิดที่เกิดเติบโตเมืองนอกที่อังกฤษ จะเป็นบรรยากาศที่เด็กค่อนข้างจะใช้ชีวิตส่วนตัวหน่อย ไม่ใช่ว่าจะต้องฟังพ่อแม่ทุกอย่าง แล้วก็ ผมเองพูดส่วนตัวพ่อแม่หย่ากันตอนเด็กๆแต่อยู่กับแม่ที่อังกฤษก็ใกล้ชิดกับแม่พ่อก็จะช่วงปิดเทอม อะไรไม่เคยมีความรู้สึก ว่ามันก็ต้องทำตามหรือว่าจะมีอะไรที่ผมต้องทำตามผมเรื่องทางโลกไม่เก่งอยู่แล้ว ก็เลยไม่เคยคิดว่าจะต้องตาม เรื่องธุรกิจหรือว่าเรื่องงานเรื่องอะไร แต่ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็โดยสมัครเขาก็ต้องการให้ให้มีลูกมีหลาน ที่ดูแล้วคนมีความสุขมากอายุหกสิบ ถ้าลูกโตแล้วเขารอเมื่อไหร่จะมีจะเมื่อไหร่จะมีหลาน ก็จะเป็นคำถามทุกวันนี้ที่ว่าเห็น คนไม่ค่อยยอมแต่งงานกันบางทีก็สามสิบยังไม่แต่งงานสามสิบห้า สี่สิบ ก็โดนพ่อแม่บ่นตลอดเมื่อไหร่จะแต่งงานเมื่อไหร่จะแต่งงาน เพราะเขาต้อง ต้องเป็นความเป็นอยากเป็นปู่ย่าตายาย ก็เลยอันนี้ก็คิดว่าท่านทั้งหลายอาจจะเคยเจอเหมือนกันบางคนก็ ถ้าพ่อแม่เข้าใจเรื่องพุทธศาสนาหรืออาจจะมีลูกหลายคนก็ก็ถือว่าดีสาธุหนึ่งในหนึ่งในห้าหนึ่งในครอบครัวออกบวชก็ดีแต่ทุกวันนี้ก็คนไม่ค่อยจะคิดแบบนั้นแล้ว แต่ผมเองก็ไม่ไม่เคยสนใจเรื่องคนอื่นเท่าไหร่เรื่องนี้ผมพอพอเจอคณะสงฆ์พอเจอครูบาอาจารย์ที่เป็นตัวอย่างผมรู้ว่าผมต้องตามสายนี้ แม้แต่คนอื่นจะพูดยังไงก็ยังไงก็จะไม่ฟังเขาอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะเปรียบเทียบเหมือนกับการการบวช ผมจะ เราถือว่าบวชโดยศรัทธาแต่ศรัทธาคืออะไรก็เป็นเป็นสิ่งที่มีอยู่ในในดวงใจ ก็ ถ้ามองอย่างนี้มันไม่ต่างไม่ต่าง ไม่ต่างจากความรักเท่าไหร่ บวชด้วยความรัก รักพระพุทธเจ้ารักศีลรักคุณงามความดี รักบรรยากาศในวัด รักพระธรรมวินัย รักครูบาอาจารย์ผมเมื่อคืนอยู่กับหลวงพ่อเลี่ยมนวดท่าน มีความรู้สึกรักท่านมันเป็นปู่เป็นตาเป็นพ่อเป็นแม่อะไรเรียกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วบวชด้วยความรัก เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว ไม่มีใครห้ามได้เขาจะพูดแค่ไหนแล้วสุดท้ายเขาก็ต้องหยุดพูด เพราะเขาก็รู้ว่าถ้ายิ่งพูดเดี๋ยววันหนึ่งวันวันใดวันหนึ่งแล้วก็ไม่มาแล้ว ฮะก็เลยอย่างน้อยก็โอเคตั้งคนดังตกลงกันว่าไม่ว่ากัน แล้วก็อย่างน้อยเจอกันโดยสามัคคีจะดีกว่าไม่งั้นนั่งทะเลาะกันทำไม ใช่ไหมแต่แรกๆเขาจะพยายาม ดูว่าแล้วจะชวนออกได้ไหม แต่สุดท้ายก็ต้องยอมแม้แต่แม่ผมทุกวันนี้มีศรัทธามากแต่วันบวชเขาร้องไห้อยู่ เขาร้องไห้ก็ไปอุบล เพราะว่ามีความรู้สึกเสียดายจะคิดถึงลูกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เป็นวันพระเขานั่งที่โรงครัวเอาแม่ออกก็นั่งให้กำลังใจแม่ เพิ่นว่าโอ้มันโชคดีนะลูกบวชนะโชคดีจริงๆพอ พอโยม ใกล้จะตายแล้วก็หลับตานึกถึงลูกชายแล้วก็ขึ้นกอดพระจีวรแล้วก็ขึ้นสวรรค์เลย ก็ว่าอย่างนั้นให้กำลังใจอย่างนั้น เขาบอกว่าแม่ก็จริงเหรอเขาว่าแม่นแล้วมันตกนรกบ่ได้แล้วนี่ ว่าขึ้นสวรรค์อย่างเดียว ก็เลยก็ได้กำลังใจอย่างนี้แม่ก็ สุดท้ายก็แม่มาดูบรรยากาศในวัด โอ้ดูมันว่าเป็นสถานที่ปลอดภัยอาหารก็ดีมีคนมีแต่คนดี มีครูบาอาจารย์ที่ดีก็เลยภายในไม่นานก็แม่ก็เริ่มปฏิบัติธรรมอันนี้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นบ่อยแม่ก็จะตาม ตามลูกเริ่มต้นเอาปิ่นโตไว้ตามสุดท้ายก็ฟังเทศน์ฟังธรรมโดยตนเอง แต่ส่วนพ่อนี่คงจะยากหน่อย เขาจะก็จะไม่ยอมง่าย แต่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเพราะเราไม่ได้เรารักพ่อแม่อยู่ ทุกวันนี้เพื่อนทุกคนก็สนับสนุนผมผมเพื่อนที่เคยเรียนเรียนด้วยกัน ยังติดต่อกันอยู่บางทีอีเมลก็ปรึกษากันก็มีเรื่องอะไรอยากจะรู้ว่าผมมีความคิดเห็นอะไรเพราะเขาเขามีความรู้สึกว่าเรามีมุมมองที่ดี พุทธเขาเห็นว่าพระพุทธศาสนา เราจะไม่ไม่ใช่ว่าศาสนาเราจะเชื่องมงายไม่ใช่ว่าเรามีคัมภีร์แล้วบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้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 ห้ามทำอย่างนี้อย่างนี้ เขารู้ว่ามันไม่ใช่เราก็พิจารณา ตามหลักกาลามสูตรว่าควรไหมไม่ควรไหมสิ่งเหล่านี้เป็นไปเพื่อประโยชน์ไหม ก็เลยทุกวันนี้เพื่อนก็ปรึกษายังปรึกษากันอยู่ ก็น่าสนใจ หรือว่าเข้าคอร์สทุกวันนี้เพื่อนที่ผมเรียนด้วยกันบางครั้งเจอกันในที่ทำงานหรือว่าในลูกเขาในที่ในโรงเรียนก็มีเรื่องมีเรื่องเกี่ยวกับสติฝึกสติมีคอร์สภาษาอังกฤษใช้คำว่า mindfulness ซึ่งทุกคนรู้ว่ามาจากพระพุทธศาสนา ก็เลยเขามีความรู้สึกโอ้สิ่งที่ผมทำ มันเกี่ยวข้องกับชีวิต ประจำวันแต่ผมจะเสริมตลอดว่าจริงๆแล้วที่เขาสอนเมืองนอกไม่สมบูรณ์แบบเพราะไม่ไม่ได้สอนเรื่องศีล ถ้าจะเข้าคอร์สเกี่ยวกับ สติเกี่ยวกับ mindfulness ยังไม่กล้าพูดเรื่องศีลเพราะถ้าพูดเรื่องศีลคนจะไม่ชอบแล้วจะมีข้อห้ามเยอะเกินไปแต่ผมเองก็บอกจะเป็นสัมมาสติก็ต้องมาประกอบโดยศีล ครับผม